สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมาถึงที่เรียบร้อยแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตไปรับสวดแล้ว
อันนี้ก็
อ้อยกล้วย พระอาจารย์ ฮะ เล่าข่าว เอาบ้าง
มันมีบัตรมันเป็นไปใส่
นี่ยัง
ไอใบย่อ
ใบย่อในรถอยู่บ่
รถนะคะนั้นมันไม่ยัง
เอาคนไม่พอใบย่อใบยังในรถออกมาเบิดใบย่อใบคูณ ใบย่อใบคูณ ใบคูณใบย่อ
กระทงนี่ใส่หยังแน่
เออกระทงใส่ของหวานพี่แดง
ขายของหวานเจ้า
เอาคนแล้วมาเบิดของหวานอยู่ในเปลือก ของหวานอยู่ใส่ ท่านรองนายกรูปหล่อหล่อที่สุด
อยู่ว่าดังไรอายคน
ท่านรองนายก หูจักกันอยู่บ่ครับปู่ หูจักเพื่อนอยู่บ่คะ
ผมไม่รู้จักปู่แต่ปู่ไม่รู้จักผม
ผมรู้จักปู่แต่ปู่ไม่รู้จักผม
ผมก็แน่นอนครับผม
รู้จักแล้วตอน
ขอโทษ
จัดเลยพี่แดง
ว่าที่หลานสมัย1 กุมภาพันธ์
เฮ็ดบ่เป็นเห็นบ่เฮ็ด เฮาเฮ็ดบ่เป็นปู่แล้วเฮ็ดเป็น เฮ็ดบ่เป็น เอามาเบิดอันเลย เอาของบานขึ้นมาจัดใส่
เหมือนหลังน้อยๆนี่ มันเหมือนหลังน้อย
เฮ็ดหลังน้อยๆว่าซั่นแม่บอกเฮ็ดน้อยๆซะเนี่ยเฮ็ดให้คนเศร้าแม่ว่า
เอายังมีนะยังมีเอาเพิ่มอีกอักนี่ เอาอักเพิ่มอีก2 อัน
เอาอักเพิ่มอีก2 อัน เป็นพระคุณอย่างมากเลย ท่านนายกวานอนนะคะเนี่ยท่านมาเป็นสิริมงคลให้กับน้องนโม ท่านนายกรูปหล่อ
รอตลอด
หล่อตลอด
รอตลอด
ค่ะ
รอไม่เสร็จสักที
รอไม่เสร็จเรียนเชิญท่านนั่งก่อนค่ะ หลวงปู่ลี หลวงปู่ลีวัดสอนประชารามค่ะ
เอาบัดเขตหัวอะไรกว้างแท้
ว่างปะคะ
กว้าง นะโมต้องหาท่ายาติเยอะๆนะ
นี่นะบอกว่าถ้าสมมติไม่ได้ลูกแม่ก็ไม่ยกให้ที่ดินแปลงนี้
อ้าว
<laughs> ไอ้มาแนะนำตัวหน่อยสิ มาว่าที่น่ะ
ครับ
มา ดอกไม้ยัง
ปู่มันบอกท่านนายกกับปู่อย่างนี้
หลวงปู่ลี
เจ้านายหลวงปู่ลี
มาแนะนำให้เอา
เออ
สวัสดีค่ะ หลวงปู่อันนี้ท่านนายกวานอนค่ะ
ปู่
หลวงปู่ลี
หลวงปู่ครับหลวงปู่ครับ
หลวง
อันนี้ได้กดปู่
สวัสดีค่ะ
เบิ่งเอาดิเบิ่งเอาดิ
นั่งคุยกันอยู่ว่า
เบิ่งเอาดิ10 ใบ
อันนี้คุณยาย
นั่งคุย
26ล้วนๆนี่เบิ่งเอาดิ
สวัสดีค่ะ ในหลวงปู่ลี องค์นั้น องค์นั่งอยู่นั่น หลวงปู่ใหญ่
เอาดิเลขเลย ล้วน เฮ้ย
เอาขึ้นเป็นเล่มรถ พวกให้หลวงปู่นี่เพิ่นกำลัง
ก็เขาตักเรียมเขาเรียม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสวดก่อน ท่านนายกมาเป็นสิริมงคลให้ ดอกไม้ปู่ เนี่ย อัน
ผู้ใหญ่สานี่เพิ่นไปทำที่ไหนนี่อยู่ดีมีแห้งบ้านหลังนั้น
โอ้ยสาธุนี่แหละดอกไม้ค่ะ
เอาบ้านผมเพิ่นก็ไป
จ้า นั่นแหละ
เริ่มจนอันนั้นไหน
อันใจเย็นๆเลยนายกเอ้ย ใจเย็นขนาดนี้เลยเหรอ
ใจเย็น
อัน
แต่อยากเย็นโพด
ฝากไว้กับนายกได้บริเหตุบริสัญญาอยากจะได้บอกปากต่อ่ปากใส่กันแล้วได้นี่
บ โอ้ยเพิ่นนี่ สบายมาก
อันให้ปู่เบิ่งให้ค่ะ ปู่ยังไม่ได้เบิ่งเลยว่าตัวใดเป็นเสาเอกตัวใดเป็นเสาโท
บอกเพิ่งแล้ววะ
บอกแล้วบอกคะ ตัวนี้เป็นเสาเอกนโมจะทำบ้านหลังเล็กๆกับสันท่านรอง
ไม่เล็กแล้วนี่
ทำไม่เล็กใช่ไหม แม่บอกว่าทำสองห้องเล็กๆเดี๋ยวตรงนี้ก็ทำเป็นคนเช่าซะ
เสา25ต้นหมดเลย 19
โอ้คือมงคลแต่
5 ล้านเท่าไหร่ แม่เพิ่นบอกว่าล้านเดียวเจ้าจะไปเห็นนะ
ท่านรองต้องบอกให้ลด 5-6 แสน
ต้อง5 ล้านขึ้น
ท่านรองนี่ท่านรองอึดเงินท่านรองมาให้แม่ยืมแน่
ล้านเดียวนั่นล่ะจะตืมอีก200,000
บอกเจ้านายเป็นไปไม่ได้ ต้อง2 ล้านขึ้น
ท่านหอมแก้มสักทีได้ไหมนี่
ให้มันสมศักดิ์ศรีไอ้เจ้า
นี่ ปิดปากเลยนี่
ให้มันสมศักดิ์ศรีเจ้าแม่ไอ้เจ้าแม่ผ้าไหม เฮ้ยผ้าคาม
พอบาปหลายแต่นี่ก็ได้กู้เงินมา
ทุกผ้าทุกผ้า
อันนี้ก็ได้กู้เงินมาเด้อท่าน
โอ้แล้วขอท่าเนาะบ่เสียหน้าที่เนาะ นะสายัน
กว้างกว้าง
ที่จริงท่านนโมทำแค่สองห้องนี่ทำบ้านเช่าเลยเด้อเนาะนายกเนาะเพิ่นบ่อยากคนวุ่นวายกับเพิ่นเพิ่นสิเป็นปลัด
เออเอา
ท่านรอง ผ้าหวานถามปู
เป็นยังเพิ่งก็คืออยู่แล้วล่ะ
เออนี่เคยเลี้ยงมุมที่เขาเคยตั้ง
เอาตั้งกับกระท่อมบ่
บ่ตั้งตรงกลางแล้วเนาะปูเนาะ ตั้งตรงกลางที่เคยตั้งนี่
เอ้า อาจารย์ก็ไปตั้งเสาเอกเสาโท
การตั้งตรงนี้แหละหนูเคยตั้งตรงนี้
ตั้งเสาเอกเสาโท
ผลไม้น้ำเก่ายาง
อะไรแม่ตั้งหมดเลย
เนี่ยนะตั้งตรงนี่แหละใกล้ๆเสาเอกตรงกลางนี่แหละ อันนี้เป็นของหวานลอยแก้วนะคะ9อย่างนะคะ คุณยาย
เออ
11อย่างคุณ
โชคโชค
โศกโศกมีแต่โศกแต่ลาบ
เจ้าที่เจ้าภูมิเอ้ยเจ้าปู่เจ้าย่าเอ้ย
ทูบจะใส่พ่อทูบ
เจ้าย่า
บ่มีต้องไปซื้ออยู่ร้านมุมน่ะนะ เอามา19ดอก
ทางนี้เลยวางเลย
วางเลย
น้ำหวาน
น้ำหวานเล่ามาวางลง ปูไก่ไว้ใส่ปูไว้ตรงนี้บอกคะ วางวาง วางลงหยุด เอาไก่มาเอาไก่เอาไข่มา เอาไก่เอาไข่มาลูก เอามาหมดเลย พ่อเปิดได้ไง16 19ดอก เทียนคู่ใหญ่ๆที่พ่อเอามานะ เอาวางใส่ตอง
ต้องไปตัดตองอีกไหม หรือว่า
ไม่พอละ เอางาออก งาไก่ ไก่ ไก่กับไข่ ไก่กับไข่
น้ำแม่เอา น้ำแดงอยู่ไหน น้ำแดงของพ่อ
เอาวางเลย เปิด
ก็ซื้อมา6ก็เอามาเพิ่มก็ได้อยู่
อะไร เปิดเลยเอามาเลยเอามาขวดนึงน้ำแดงกับน้ำเปล่า
น้ำแดงกับน้ำเปล่ามีไหม
เทียนคู่ วางเลย
วางนี่ก็ได้นะแม่
แมน
อันนี้เอาไปเก็บก่อน
อันนี้ไว้โรยเป็นบ่ยาย เอาไว้ผสมกัน เนี่ยไว้เทใส่กระตั้น เดี๋ยวถือไว้
เดี๋ยวไปนี่
เดี๋ยวจะเทเอง คลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ